สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะ ตำลาวนะคะ ตำลาวสูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน อาจารย์ปัญญาก็มาไวเค็มไวเลยนะคะ แอดยังไม่ทันได้อัดคลิปเลยนะคะ อาจารย์ให้แนวทางแล้วนะคะ แอดก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ แนวทางวันพุธมาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้ว อาจารย์กลับมาทวงบัลลังก์แล้วนะคะ เสียดายเนาะ อันนี้นะคะ ทุกคนนะ อาจารย์กลับมาทวงบัลลังก์แล้ว สูตรต่อนะคะ นี่มาดูนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน งวดประจำวันที่ 6 เราจะเทียบงวดแนวทางเก่าให้ดูก่อนนะคะ เผื่อ FC ลืมนะคะ ช่องของแอดนี่จะลงแนวทางเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ใครว่างก็แวะเข้ามารับชมรับฟังกันเด้อค่ะ ทุกคน คำเตือน เอาไว้ปานนี้ล่ะค่ะ คำเตือน <laughs> เอาไว้ปานนี้ล่ะค่ะ คำเตือนมันจั่งสิอันนี้เนาะ ถึงจะได้รู้นะคะ ทุกคน เอาไว้ปานนี้ล่ะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ งวดวันที่นะคะ งวดวันที่ 8 นะคะ ซึ่งเป็นวันพุธเนาะทุกคนเนาะ วันพุธนะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ มาดูงวดเก่าก่อนนะคะ งวดเก่าเข้าไปที่ 3 นะคะ 3 ก็ถือว่าหายไปนานนะคะ 3 หายไปนานแล้วก็กลับมานะคะ 28 29 20 นะคะ เป็นหวยที่ออกบ่อยอยู่เด้อนี่เนาะ แต่ว่าไม่มา มา 39 นะคะ ก็จึ้งกันไปนะคะ มีแค่หกคู่หกหางนะคะ ทุกคนนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวอาจารย์นี่ก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ สู้กันต่อทาเคชินะคะ ทุกคน นี่เนาะ วันโกนนะคะ ทุกคน วันโกน วันปราบเซียนนะคะ ดีมันไม่ออก 17 17 17 นะคะ ทุกคนนะ มันยังแบ่งตัวอื่นให้อยู่ได้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะคะ โอ้ ถ้ามาแบบ อันนี้ก็นี่ค่ะ มันออกทั้งสี่ตัวสี่ตำแหน่งนะคะ ดีนะคะ ที่มันไม่มาเนาะ มันจะได้กระจายเลขหน่อยนะคะ กระจายเลขหน่อยจะได้ได้ทั่วถึงนะคะทุกคน <laughs> สิได้ได้ทั่วถึงบ่ เอาหมานกันอยู่บ่จ้า เอานี่เด้อ แอดก็นี่ให้ดูนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ก็เข้าไปที่ 39 นะคะ เต็มๆนะคะ 39 นี่ เข้าตรงๆเลยนะคะ เข้าตรงๆ ถ้าอาจารย์จับหลักร้อยมาใส่นี่เรียบร้อยเลยนะคะ เอาหลักร้อยแอดมาใส่เนาะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ แอดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ หวยเพิ่งจะกำลังคุยกับ FC นะคะ กำลังคุยกับ FC เรื่องหมอดูทักว่าซั่น <laughs> หมอดูฮวงจุ้ยทักนะคะ คุยไปคุยมาเนาะทุกคนเนาะ ได้หวยซ้ำ อ๋อ ไม่มีใครได้เลยบ่นี่ทุกคน โอ้ย จะเป็นเลิศสะแม่นแต่เนาะ นี่เอาไปรัฐบาลไทยด้วยเด้อ ผู้ใดผ่านกับอันนี้นะคะ ใครผ่านก็ลองหยิบจับไว้นะคะ ทุกคน เผื่อชอบด้วยนะคะ เผื่อชอบด้วย ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ เจ้าที่เจ้าทางหาเพิ่นให้โชคอีกนะคะ อันนี้เป็นเลขบ้านนะคะ มาดูของอาจารย์ปัญญานี่นะคะ เข้า 39 ตรงๆ นะคะ อ่ะ 23 นะคะ ช่วงนี้เด่นอาจารย์มาดีค่ะ เด่นอาจารย์มาดีมาแรง มาแรงแซงทางโค้งนะคะ ลองเอาไปหยิบเอาไปจับเอาเด้อทุกคนเด้อ หยิบจับกันเบิ่งค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์แอดก็ลงไปแล้วนะคะ ทุกคน วันพุธเนาะ วันพุธที่ 8 ตุลาคมนะคะ 2568 นะคะ ทุกคนนะคะ เด่น 78 นะคะ นี่เนาะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ งวดประจำวันที่ 8 นะคะ ตุลาคม 2 เอ้ย ตุลาคมถืกแล้วเนาะ เดือน 10 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะ อาจจะของแนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน เด่นนะคะ อาจารย์ให้ 78 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 71 72 73 นะคะ 81 82 แล้วก็ 83 ค่ะทุกคนนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ อาจารย์ให้ 082 083 182 183 จ้ะ นี่คือชุด 3 ตัวนะคะ ลองดูเด้อทุกคนนะคะ ไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังอีกนะคะ ปังๆ กันทุกวันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ให้โชคดีกันทุกคนค่ะ จึ้งตลอดนะแม่เนาะ <laughs> แนวทางเข้าทุกวันนะแม่ ไปแนวทางไหนก็ขอให้โชคดีเด้อ รัฐบาลไทยอาจารย์ปัญญานะคะ แอดก็ลงไปให้แล้วเด้อค่ะ ลงให้แล้วค่ะ ลองเลื่อนดูนะคะ เสร็จตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะคะ ลองเลื่อนดูได้เลยนะคะ บางทีแอดก็หาไม่เจอนะคะ ทุกคน สรุปล่างลงไปแล้วนะคะ เหลือตอนนี้เหลือสรุปบนนะคะ ถ้ารัฐบาลไทย ถ้า FC ถามหาเด้อ นี่เด้อจ้ะ เอามาดูกันอีกรอบนะคะ อุ้ย แต่ 8 นี่ชนเลขวันที่เลยนะคะ 8 ชนเลขวันที่เลยเนาะ ตำลาววันพุธนะคะ อาจารย์ปัญญาให้ไปที่เด่นนะคะ 78 ค่ะ เด่น 78 71 72 73 นะคะ 81 82 83 ค่ะ 71 72 73 81 82 83 นะคะ เน้นนะคะ 82 แล้วก็ 83 นะคะ 3 ตัวบนนะคะ อาจารย์ให้ไปที่ 052 นะคะ 082 083 นะคะ 182 183 เอ๊ะ วันพุธบ่แม่น 1 สิเด่นอยู่บ่คะ เอ้ย 8 ไหม สวยงามพระราม 8 นะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ลืมนะคะ และสถิตินะคะ ลืมแล้วออกตัวไหนนะคะ ทุกคน งวดก่อน งวดวันจันทร์ วันจันทร์แล้วก็วันพุธเนาะ เรามาดูกันนะคะ ว่าตัวไหนเดินดีนะคะ ทุกคน โอ้ มีแต่ตัวงามๆ ค่ะทุกคน ว่าเป็นหาแอดที่ตามตูดบ่เนาะ นี่สถิติดูกันหรือยังคะ โอ้ ถือว่าเป็นตัวที่มาเยอะนะคะ 7 กับ 8 นะคะ ถือว่าเป็นตัวที่มาเยอะนะคะ วันพุธนะคะ แต่วันพุธก็ชอบเบิ้ลชอบหามด้วยเหรอนี่ เห็นบ่ 7 7 กับ 0 7 กับ 0 ใช่ไหมคะ สูสีกันหรือว่า โอ้ ตัวนี้สิ กับ 2 นะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะ โอ้ อันนี้ก็เก่งนะคะ 0 0 ก็มาดีนะคะทุกคน เอานี่นะคะ สถิตินะคะ เราจะมีสถิติวันพุธวันอะไรอย่างนี้ให้นะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางค่ะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินนะคะ วันพุธก็คือ 1 นะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินเลยคือ 1 ค่ะ หลักร้อยวันพุธนะคะ ยังบ่มาค่ะ ไปเลาะอยู่ค่ะ วันพุธนี่หลักร้อยนี่บ่ทันละมาเลยค่ะ ตั้งแต่เก็บสถิติมานะคะ ตัวนี้เป็นอันขีด แอดขีดผิดเนาะ แอดก็เลยกากบาทให้จ้ะ เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ พอได้กันอยู่บ่ หวยบ่แม่นสิมาอีกบ่ 37 นะคะ วันพุธเด้ วันพุธงวดล่าสุดมันออก 506 นะคะ 95 นะคะ 9069 506 95 นะคะ 506 โอ้ย เอางวดนี้ปังอีกนะคะ ทุกคน ขอให้โชคดีอีกนะคะ ขอให้เข้าตัวเจาะอาจารย์เน้นๆ เลยนะคะ นี่ตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะตัวเน้นเล่านี่ สามตัวบนนะคะ 082 083 182 183 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ อันนี้เป็นชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นอาจารย์เน้นให้ไปที่ 82 แล้วก็ 83 จ้ะ ชุดเน้น แอดก็อัดคลิปไปนำ สิหลับไปนำเนาะทุกคนเนาะ เอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ อ่ะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางเนาะของอาจารย์ปัญญานะคะ ที่ทางช่องนำเสนอเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน โชคดีค่ะ สวัสดีจ้ะ